การป้องกันและกำจัดโรคใบไหม้มันสำปะหลังด้วย ไอเอส และ FK-1 มันสำปะหลังเป็นพืชที่จำเป็นในหลายส่วนของโลก ซึ่งเป็นแหล่งอาหารและรายได้ที่สำคัญสำหรับผู้คนหลายล้านคน อย่างไรก็ตามพืชมีความเสี่ยงต่อโรคเชื้อรา เช่น โรคโมเสกมันสำปะหลัง CMD และโรคริ้วสีน้ำตาลมันสำปะหลัง CBSD โรคเหล่านี้สามารถลดผลผลิตพืชลงอย่างมาก นำไปสู่ความไม่มั่นคงทางอาหารและความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ไอเอส เป็นเทคนิคการควบคุมไอออนที่ใช้สารประกอบอินทรีย์ในการป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืช ทำงานโดยการควบคุมไอออนในเซลล์ของพืช สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อเชื้อราที่ก่อโรค พบว่า ไอเอส มีประสิทธิภาพในการป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืชหลายชนิดรวมถึงมันสำปะหลัง หากต้องการใช้ ไอเอส ให้นำ ไอเอส 50 ซีซี ละลายในน้ำ 20 ลิตร จากนั้นนำไปฉีดพ่นบนต้นมันสำปะหลังเพื่อป้องกันและกำจัดโรคเชื้อรา FK-1 เป็นปุ๋ยฉีดพ่นทางใบที่มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม สังกะสี และสารลดแรงตึงผิวได้รับการออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืชในขณะเดียวกันก็ป้องกันและกำจัดโรคจากเชื้อรา พบว่า FK-1 มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชมันสำปะหลังและป้องกันการแพร่กระจายของ CMD และ CBSD หากต้องการใช้ FK-1 ให้นำปุ๋ย 1 กล่องซึ่งมีน้ำหนัก 2 กิโลกรัม ในกล่องบรรจุถุง 2 ใบแต่ละใบหนัก 1 กิโลกรัม ผสมทั้ง 2 ถุงเข้าด้วยกันแล้วละลายส่วนผสม 50 กรัมในน้ำ 20 ลิตร จากนั้นจึงนำไปฉีดพ่นบนต้นมันสำปะหลังเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตและป้องกันโรคเชื้อรา โดยสรุป การใช้ ไอเอส และ FK-1 สามารถช่วยป้องกันและกำจัดโรคใบไหม้มันสำปะหลัง ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มผลผลิตและความมั่นคงทางอาหาร สารประกอบอินทรีย์เหล่านี้เป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแทนสารกำจัดศัตรูพืชทั่วไป ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์ ด้วยการรวม ไอเอส และ FK-1 เข้ากับแนวทางการทำไร่มันสำปะหลัง เกษตรกรสามารถปรับปรุงผลผลิตพืชผลของพวกเขาและรับประกันความยั่งยืนในระยะยาวของไร่มันสำปะหลัง
ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค ปุ๋ยทางใบ FK1 ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวร์ 100% คุ้มค่าบรรจุ 2 กิโลกรัม ใช้ได้ 5-10 ไร่ ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร ธาตุอาหารหลักสูงกว่า สูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวร์ สูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวร์ สูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอน ส่งเข้าตรวจกับห้องแลบ เปรียบเทียบได้เลย มีไนโตรเจนสูง พืชจึงโตไวที่สุด สร้างคลอโรฟิลล์ใบเขียวเข้ม สร้างพลังงานให้พืชสูงสุด มีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่ง ที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรง และเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชัวร์เพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆ มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรค พืชโตไว น้ำหนักดี มีคุณภาพ มีแมกนีเซียมสูง และยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิว และสารจับใบในตัว ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค
หากท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยา พร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเอง โปรดฟังทางนี้นะคะ บริษัท IFK Lab รับจ้างผลิต รับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า OEM ODM ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศ ผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออก และรับตัวแทนจำหน่าย มีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็ว หรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะ เราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะ บริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด ยาปราบศัตรูพืช และเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วย ผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน 3 โรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO และเรามีห้องแลบมาตรฐาน ISO/IEC 17025 หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาแต่คุณภาพสูง เพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะ ที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะ เราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สำคัญ เราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตร ให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ สินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตร ห้องแลบของเราได้มาตรฐาน ISO/IEC 17025 นอกจากนั้นนะคะ เรายังให้บริการวิเคราะห์ดิน ปุ๋ยพืช รวดเร็วแม่นยำ ได้รับบริการภายใน 96 ชั่วโมงนอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกล็อต ตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกล็อต ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบ้าทีละกระสอบ ไม่ได้ผลิตทีละเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะคะ ไม่นะคะ สายพานการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุ ถ้าเป็นแบบเม็ดก็ 25 โล หรือ 50 กิโล ถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ พูดง่ายๆ แค่สั่งเราทำให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ มาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ISO 9001 /2015 นะคะ เราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้า ออกแบบโลโก้ บรรจุภัณฑ์ ฉลากสินค้า สติกเกอร์โบรชัวร์และสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะ เราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตามกฎของกรมวิชาการเกษตรนะคะ เวลานำสินค้าของเรา ที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูกกฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะ เรามีบริการ packaging และ Delivery คือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะ กลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วย 3 กลุ่มนะคะ มี IFK Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ แล้วก็กลุ่ม FK Group นะคะ เป็นผู้ค้าปลีกค้าส่ง รับ OEM ODM แบรนด์นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเอง โปรดไว้วางใจเรานะคะ บริษัท IFK Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตร แค่คุณมีฝันเริ่มที่เรา เราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่าน สนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง ทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์ 0905928614 0905928614 หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงาน ติดต่อเราได้ เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่าน